สวัสดี
ค่ะ วันนี้
เราอยู่กันที่
อุทยาน
ประวัติศาสตร์ส
ก๊อกธม
หรือปราสาท
สด๊กก๊อกธมนั่น
นั่นเองค่ะ
ปราสาทหลังนี้พบก่อนปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับ คราวนี้ก็สอบถามผู้เฒ่าผู้แก่ที่อายุ เจ็ดสิบแปดสิบอ่ะ เขาเล่าต่อๆกันมาว่าได้มีคนในอดีตเนี่ยเขาได้เดินหลงเข้ามา หลงเข้ามาหลงเข้ามาเขา อ่าเขาก็เห็นต้นมะพร้าว นะฮะแล้วก็ชาวพื้นเมืองก็เรียกปราสาทหลังนี้ว่าปราสาทเมืองพร้าวก่อน นะฮะ คราวนี้ในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ มีชาวฝรั่งเศสนะฮะได้เข้ามาสำรวจนะฮะชาวฝรั่งเศสคนนี้ชื่อว่าเอเตียน เอเตียเอโมริเย เอเตียนเอโมริเยเนี่ยอ่าได้เข้ามาสำรวจอ่าแล้วก็ได้มาแปล ศิลาจารึก นะฮะแปลศิลาจารึกอ่าจากภาษาเขมรมาแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ อันนี้ใน ในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ให้สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะฮะ ร้อยตำรวจเอกหลวงชาญนิคมก็ได้เข้ามาสำรวจในป่านี้อีก เข้ามาสำรวจในป่าแล้วก็มารายงานทำบันทึกศิลาจารึกของเราเนี่ยส่งไปที่ราชบัณฑิต หอสมุดแห่งชาติ นะครับ อ่าคราวนี้ตอนที่ว่าปีพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบสามอ่ะ สมเด็จพระเทพ ท่านได้พานักเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าฮะมาทัศนศึกษา อันนี้ ในปีพศสองพัน ห้าร้อยสิบแปดเนี่ยสองพันห้าร้อยสิบแปดเนี่ยได้มีชาวกัมพูชาเนี่ยเขาได้แตกเข้ามาอยู่ในปราสาทนี้ประมาณแสนกว่าคน นะก็ทำอ่า โบราณวัตถุของเราก็เสียหายกันไปด้วยเพราะแสนกว่าคนใช่ไหมครับ คราวนี้อ่าตอนนี้ที่ว่าอ่า ตอนที่ว่ากรมศิลปากรเนี่ย ได้รายงานขึ้นไปเมื่อปีสองพันห้าร้อย หก สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะฮะรายงานขึ้นไป ขึ้นไปเพื่อทำการบูรณะ เราจะใช้วิธีการบูรณะแบบอนัตติโลสิต อนัตติโลสิตนี้หมายความว่าการนำวัสดุดั้งเดิมเนี่ยไปวางไว้ในตำแหน่งเดิมของเขา วิธีสร้างในรูปแบบเดิมของเขา นะครับ คราวนี้ ตอนที่ว่ากรมศิลป์ลงพื้นที่ ที่ว่ามาสำรวจ ปีสามหก สามหกก็มาสำรวจแล้วมาถ่ายภาพเก็บภาพปัจจุบันที่มันพัง นะครับ แล้วก็ปีสามแปดก็ได้เข้าลงมาเก็บ ดูแลพื้นที่ นะฮะดูแลพื้นที่ก็มา จด เขาเรียกว่าดออิ่ง แผนผังหินหล่นน่ะ เพื่อจะเก็บ หินเนี่ยไปจัดเป็นหมวดหมู่ไว้ข้างนอก แล้วเราก็จะทำการทดลองประกอบ นะคือเหมือนเล่นจิ๊กซอว์เอามาประกอบ ให้ให้ให้เป็นรูปองค์เขา นะครับตอนนี้เราจะเห็นที่ก้อนหินเนี่ย วัตถุโบราณเขาเนี่ยได้แตกสลายหายไปเนี่ยเราต้องใช้วัสดุชนิดเดียวกันน่ะมาทดแทน คือวัสดุนี้ก็เป็นชนิด หินทรายเหมือนกัน แต่เราซื้อมาจากสีคิ้ว ซื้อมาจากสีคิ้วนะฮะเอามาทดแทนที่เราจะเห็นว่ามีทั้งหินใหม่หินเก่านะครับ
ปราสาทสด๊กก๊อกธม สันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก เพื่อใช้ประดิษฐานรูปเคารพและใช้ประกอบพิธีกรรมตามคติความเชื่อในศาสนาฮินดู ปราสาทสด๊กก๊อกธมที่เห็นในปัจจุบันนี้ได้รับการบูรณะอย่างถูกต้องและสวยงามด้วยวิธีอนาสติโลซิส หรือการพยายามค้นหาชิ้นส่วนหินที่กระจัดกระจายมาทดลองประกอบกลับคืน โดยทำเครื่องหมายไว้แล้วรื้อออกเพื่อเสริมฐานรากและความแข็งแรงใหม่ จากนั้นจึงนำชิ้นส่วนกลับขึ้นไปประกอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทำให้เราได้เห็นสภาพของปราสาทได้อย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้คือที่มาคร่าวๆของอุทยานประวัติศาสตร์สด๊กก๊อกธมแห่งนี้นะคะ นอกจากนี้ปราสาทสด๊กก๊อกธมยังมีความสำคัญเกี่ยวกับการค้นพบจารึก ที่ผู้สนใจสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ